FC ผู้น่ารักของเรานะครับผมวันนี้มาจากบางบัวทองนะเพื่อนๆนะนะครับแล้วก็ขอไปลองไทเกอร์หน่อยนะครับคันนี้บอกเลยว่าสวยมากเพื่อนๆสีที่บางเดิมทั้งคันเลยนะฮะสี่ประตู แสนตุยตุยเพื่อนๆนะครับ FC ไปลองสองคนด้วยนะเพิ่มว่าทีมช่างยุ่งเลยวันนี้นะฮะไม่มีปัญหาครับไปลองดูได้ครับแต่อย่าขับรถผมไปอย่างเดียวนะไปลองอย่างเดียว <laughs> นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันที่ร้านนะนะครับสถานที่ตั้งอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีนะพระรามสองนั่นเองไม่ใกล้ไม่ไกลนะนะฮะเดี๋ยวอยากจะให้พี่ลี่เนี่ยนะครับไปลอง test ดูว่าเกียร์สองเกียร์สามเกียร์เนี่ยเข้าชิดทุกเกียร์ไหมรถมีโคลงซ้ายโคลงขวาหรือเปล่าเครื่องสั่นไหมอย่างไรนะครับรถจะต้องไปลองไกลสักนิดหนึ่งจะได้เข้าใจว่าระบบมันเป็นยังไงนะครับถูกใจแค่นี้อย่างไรนะครับจะได้ไม่ต้องมีปัญหากันภายหลังนะจ๊ะเราลองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมซื้อของต้องลองได้เพื่อนๆนะครับรถแสนกว่าบาทลองไม่ได้ได้ยังไงนะฮะไปซื้อรองเท้าคู่ละห้าสิบบาทยังยืนบีบต้องนานเลยว่านิ่มหรือเปล่านะ เรียบร้อยแล้วน้องนิวเก็บป้ายด้วย ขอบคุณพี่ลี่ด้วยมาจากบางบัวทองสวัสดีครับสัมภาษณ์สักนิดหนึ่งที่บริการดีไหมพี่
สุดยอดครับใครหารถสภาพดีพร้อมใช้นะฮะมาที่นี่ไม่ผิดหวังครับ
ได้อยู่นะ
บริการเยี่ยม
แนะนำได้นะ
ครับ และที่สำคัญครับ ราคาเป็นกันเอง
ได้อยู่นะ
คุยได้จบทุกเคสครับ
รถตรงปกคันนี้
ครับฝากไว้ด้วยครับ พี พี Auto Car ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ เดิมบางจริงอ่ะเดินทางปลอดภัยไม่รบกวนแล้วพี่ลี่สวัสดีครับ
ครับ
มากับเพื่อนด้วยสวัสดีครับพี่เดินทางปลอดภัยนะน้องนิวส่งรถหน่อยดูท้ายนิดนึง รถติดเชื่องเพื่อนๆนะครับรถสภาพแบบนี้น้องนิวนะครับเสือน้อยเรา Tiger D โฟร์ ดี ปี สองพันสี่นะ
ครับผม
สี่ประตูด้วยนะครับล้อแม็กเป็น ที อาร์ ดี ด้วยนะครับแล้วก็มี Carry Boy ด้วยสี่ประตูด้วยภายในสวยสะอาดมากๆคันนี้ บอกเลยว่าไม่แพงเลยนะครับเพื่อนๆนะไม่แพงจริงๆนะครับ สวยอะนะครับ นะครับเข้ารายการเลยนะ
เฮ้ยรถสวยอ่ะ
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยรถสวยอ่ะ ตามมาส่งกันนะฮะรถของเรานะบอกเลยว่ารถสภาพดีนะครับเราขายแต่รถบ้านรถเดิมนะครับสภาพดีไม่แพงสวัสดีครับพี่บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับน่ารักมากๆนะ พี่ลี่นะ นะครับอยู่บางบัวทองด้วยนะครับเขาบอกว่าพี่เขาเนี่ยติดตามเรามานานแล้วนะครับแล้วก็ดูใน YouTube แล้วก็ดูในเพจร้านเนี่ยมาโดยตลาดเลยนะครับก็ผ่านตลาดก่อนแล้วก็เลี้ยวเข้าตลอด
อ๋อโอเค
ครับผมอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงน้อง เลิกงานแล้วเหรอครับ ยังไม่หกโมงเลยเย็นๆ พนักงานดีกลับบ้านนะอ่ะเรียบร้อยนะครับ นะครับพี่ลี่นะเดินทางกลับบ้านปลอดภัยใช้รถอย่างมีความสุขนะครับน้องนิวครับผมอ้าวน้องนิวไปไหนเนี่ย
อยู่นี่ครับพี่มองสาวอยู่
มอง มีอะไรฝาก FC ไหมฮะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับพี่เป็นกำลังใจให้พวกเราเราจะได้หารถดีๆสวยๆแบบนี้มาให้ท่านเลือกชมอีกเยอะแยะเลย
ครับผมเยอะแยะนี่คืออะไรฮะเยอะแยะมากมายไก่กอง
หลายหลายคันเลย
วันนี้มีข้าวคันหนึ่งนะครับยูสุ คันที่บอกเลยว่าสิบสามหน่อยๆสี่ประตูด้วยนะนะครับเดี๋ยวมาฝากกันช่วงเย็นเพื่อนๆนะอ่ะวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนเจอต่อพี่นะสวัสดีครับ